วันนี้เชียงใหม่บรรยากาศรู้สึกเหมือนกับฝนจะตกอีกแล้ว เมื่อคืนนี้ตกแรงมาก ตกแรงมาก มีฝน มีลม แต่ก็ไม่นาน แต่วันนี้มืดอีก ตอนนี้อยู่สวน เนี่ย บ่อเก็บน้ำ ที่จะเอาไว้ทำนาหน้าแล้งค่ะ อันนี้สวนไผ่ ไผ่กิมซุง เนี่ยค่ะ สวนไผ่ เราอยู่สวนค่ะ ทำงานสวน อันนี้เขาสร้างเป็นบ้านจัดสรรนะคะ เพราะว่าปกติแถวนี้มันจะไม่ค่อยมีบ้านคน แถวเนี้ยมันเป็นบ้านนอกค่ะ ไม่มีบ้านคน แต่เนี่ยเขาสร้างบ้านจัดสรรสวยดี บ้านชั้นเดียว ทำงานสวนในสวนกล้วย แล้วก็มีคลองเข้าไปบ้าน เนี่ยค่ะ ฝนตกเมื่อคืนนี้ลมแรงมาก ใบไม้เต็มเลย เต็มสวนเลย วันนี้ท่าทางจะไม่มีแดด มืด ใบไม้โคตร โคตรเต็มเลยอะ ลมแรงมาก ปลูกกุหลาบด้วย เนี่ยต้นกุหลาบ ไม่ค่อยสวยอะ ดูแลไม่เป็น แต่ว่าไม่สวยก็ดอกใหญ่ดีนะคะ โอ้โห ใบอันนั้น ลมพัดเมื่อคืนเนี่ยค่ะ โอ้โห ดอกกุหลาบใหญ่ แต่ว่า <laughs> มือก็ไม่ค่อยสะอาดค่ะ ไปจับขี้โคลน ดอกอันนี้ก็สวยดีนะคะ ดอกเนี่ยค่ะ ทำเป็นสะพานข้ามคลอง ไม่มีแดดเลย อันนี้คือรองข้าว เวลาทำนาเสร็จเอาข้าวมาเก็บไว้ที่นี้ อันนี้คือโรงเลี้ยงไส้เดือนค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะมาเลี้ยง อยากเอาไปเลี้ยงค่ะ ไส้เดือน อยากเอาไปเลี้ยงก็มาเอาได้นะคะ ขายเป็นกะละมังค่ะ กะละมัง 300 บาท เนี่ย เยอะมากเลยค่ะ ขายเป็นมูลไส้เดือนด้วย ขายเป็นตัว ใครอยากเอาไปเลี้ยงก็ขายเป็นตัว ใครที่แบบว่าไม่ต้องการอยากไปเลี้ยงก็ขายเป็นมูลมันก็ขายค่ะ จะเอามูลไส้เดือนก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ